สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะ เราก็อยู่เป็นเพื่อนกันทุกวันเลยค่ะ เอาละจ้าสำหรับ episode นี้นะคะ หวานขอพาเพื่อนๆมาเก็บรายละเอียดนะคะ เวอร์ชั่นละครว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรื่องดาราจักรรักลำนำใจตอนที่ 53 ค่ะก็ลัวจี้ทงนะคะ นั่งคุกเข่าอยู่ที่หน้าห้องของเฉิงเซาชาง เมื่อเซาชางเปิดประตูออกมาเห็นนาง นางก็เลยรีบเอ่ยขอโทษที่นางเสียกริยา พูดจาอวดตัวเรื่องแม่ทัพหัวต่อหน้าเฉิงเซาชางเมื่อวานนี้ นั่นเป็นเพราะตั้งแต่สามีนางตายไป ครอบครัวก็บีบบังคับนางให้รีบหาสามีใหม่ที่สมศักดิ์ศรี นางเองหลงรักหัวปู้อีมาตั้งแต่เด็กจึงได้ทำเช่นนี้แม่ทัพหัวส่งสินเดิมและกระจกตั้งพื้นไปให้ท่านพ่อของข้าต่อหน้าทารกำนันทำให้ท่านอับอายไม่น้อยก็สมควรแล้วที่พวกเราต้องโดนเช่นนี้เซาชางมองดูนางอย่างเย็นชาเอ่ยว่าหากจะให้นางไปโน้มน้าวเขานางคงทำให้ไม่ได้เพราะนางไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้วและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าไม่เกี่ยวกับนางแต่ลัวจี้ทงก็เอ่ยว่าไม่หรอกนางคิดได้แล้วนางเสียเวลาไป5 ปีเต็มกับคนที่ไม่มีใจก็เพียงพอแล้วผู้หญิงอย่างเราจะมี5 ปีกันอีกสักกี่ครั้งที่นางมาก็เพื่อจะบอกว่านางตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตที่เหลือที่ซีเป่ยนางเตรียมรถม้าไว้พร้อมแล้วจะออกเดินทางคืนนี้นางหวังว่าเซาชางกับแม่ทัพพัวจะครองรักกันได้หลังจากที่นางไปแล้วเรื่องระหว่างนางกับแม่ทัพนั้นจบแล้วแต่มีอีกอย่างที่นางยังต้องทำเพื่อฮองเฮา ภาพตัดมาที่หน้าตำหนักช้างชิวตอนนี้แม่เฒ่าจ๋ายพาหัวปู้อีเข้ามา นางบอกว่าตลอดเวลาฮองเฮาอยากพบหน้าท่านมากปู้อีถามนางว่าอาการของฮองเฮาเป็นอย่างไรบ้างแม่เฒ่าจ๋ายบอกว่าอาการไม่สู้ดีหมอหลวงบอกว่าใจซึมเศร้ามานานยากจะฟื้นคืนเช้านี้อาการทรุดหนักถึงกับลุกไม่ขึ้นเขาตอบว่าเขาทราบแล้วและเดินเข้าไปในตำหนักเห็นฮองเฮาหลับอยู่จึงเรียกชื่อพระนางพอพระนางลืมตาขึ้นจึงถามว่านั่นจือเฉิงหรือเขาขานรับว่าเขาเองแล้วรีบเข้าไปที่แท่นบรรทมของพระนางนางยกมือขึ้นรูปหน้าเขาบอกว่าผอมไปนะเขาตอบว่าเพื่อเมืองหลวงจึงไม่อาจหย่อนยานพระนางถามอีกว่าเพื่อเมืองหลวงหรือว่าเพื่อเศร้าชางกันแน่ มีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากบอกกับเจ้า หยวนซานเจี้ยนกับเศร้าชางยังไม่ได้มั่นหมายกัน ในใจของเศร้าชางยังมีเจ้าอยู่ เขาตอบว่ากระหม่อมทราบแล้ว แต่กระหม่อมทำผิดเอง เขาตัดสินใจจะใช้ทั้งชีวิตเพื่อไถ่บาปแล้ว พระนางเอ่ยว่าตอนเศร้าชางเป็นเด็ก ต้องการความรักจากคนในครอบครัว ก็ไม่ได้รับ ตอนนี้เจ้าคิดจะรักนางก็ต้องชดเชยความผิดหวังในใจนาง อย่าให้นางเข้าใจกับการเลือกของเจ้าตลอดเวลา ต้องปรึกษาหารือกันจึงจะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ เดินต่อไปได้ จือเฉิงรับคำอย่างเศร้าๆ เอ่ยตอบว่าจากนี้เขากับเศร้าชางจะคุยกันอย่างเปิดอก พูดอย่างหมดเปลือก ไม่ปิดบังแม้แต่น้อย พระนางตรัสว่าน่าเสียดายที่เวลาสั้นเกินไป ข้าคงไม่ได้เห็นพวกเจ้าแต่งงานกันแล้ว คำพูดของฮองเฮาทำเอาจือเฉิง ถึงกับน้ำตาไหลเอ่ยว่า ลูกไม่เอาไหนเอง ทำให้ท่านต้องคอยเป็นห่วง ฮองเฮาค่อยๆเอื้อมมือมาปลอบใจเขา พระนางบอกว่านางหวังแค่ว่าชาติหน้า เขาจะเกิดมาเป็นลูกแท้ๆของนาง แล้วนางจะอยู่นานอีกหลายปีให้เขาเลี้ยงดู ลาโลกไปพร้อมรอยยิ้ม ชีวิตเช่นนั้นจึงจะเรียกว่าสมบูรณ์ จือเฉิงก้มหน้าน้ำตาไหลกับมือของพระนาง ภาพตัดไปที่ชายป่านอกเมือง รถม้าคันที่ลั่วจี้ธงกับเศร้าชางนั่งไปนั้น ควบออกไปอย่างรวดเร็ว เศร้าชางถามลั่วจี้ธงว่าเหตุใดจึงยังไม่ถึงที่พักของหมอเทวดาที่เจ้าพูดถึงอีกลั่วจี้ธงก็สร้างเรื่องว่าก่อนหน้านางมาหายาให้อดีตสามี นางได้ฝากให้ญาติสอบถามหาที่อยู่ของหมอเก่งๆในเมืองหลวง สุดท้ายก็เลือกผู้นี้ หมอท่านนี้เก่งเรื่องโรคซึมเศร้าที่สุด แต่หากแม่นางเฉิงไม่เชื่อก็กลับตำหนักฉางชิวไปเถอะ แต่เกรงว่าเฉียนฮองเฮาจะอยู่ได้อีกไม่นานเซาชางจึงเอ่ยว่างั้นก็ช่วยให้หยุดรถก่อน แล้วรบกวนให้บอกตำแหน่งที่ชัดเจนแก่นางไว้ นางกลับไปทูลฝ่าบาทแล้วค่อยนำของขวัญมาเยี่ยม ลัวจีธงรีบเอ่ยว่าน้องเซาชางไม่ไว้ใจข้าหรือ แล้วชี้ให้ดูข้าวของของนางที่เตรียมตัวจะไปสีเป่ยก่อนจะไปมีหรือจะทำร้ายเจ้าอีก ทางด้านตำหนักฉางชิวแม่เฒ่าจ๋ายเข้ามาบอกฮัวปู้อีว่าอาชีส่งข่าวมาบอกว่ามีเรื่องสำคัญ ให้เชิญแม่ทัพหัวออกจากวัง ฮองเฮาจึงบอกให้เขาไปเถอะ และสั่งเสียอีกว่าหากเจอเศร้าชางแล้ว ก็คุยกันดีๆ นางต้องเข้าใจเจ้าแน่ เมื่อเขาเดินออกมาจากตำหนักแม่เฒ่าจ๋ายจึงรีบร้อนบอกเขาว่าแม่นางเฉิงถูกเชิญขึ้นรถม้าของแม่นางลั่วจี้ธง ทั้งสองมุ่งไปที่ชานเมืองแล้ว เหตุเกิดเมื่อครึ่งชั่วยามที่แล้ว หัวปูอีได้ยินดังนั้นจึงรีบวิ่งออกไปทันที ภาพตัดไปที่ในรถม้าของรั่วจี้ทงเซาฉางก็ยังปลอบใจนางว่าหลังจากกลับไปที่ซีเป่ยแล้วก็ให้ค่อยๆเลือกสามีหากยังไม่พอใจก็ยังไม่ต้องเลือกใครว่าผู้หญิงไม่มีสามีแล้วจะอยู่ไม่ได้แต่ลั่วจี้ทงตอบมาว่าน้องหญิงไม่เข้าใจเลยนอกจากแม่ทัพหัวแล้วข้าจะไม่แต่งกับใครอีกเจ้าไม่เข้าใจหรอกข้ามีใจให้แม่ทัพหัวตั้งแต่เด็กแต่ฐานะข้าต่ำต้อยจึงไม่อาจเผยความในใจตอนหลังเราต่างมีคู่มั่นของตัวเองคิดว่าชาตินี้คงไม่มีหวังแต่สวรรค์ก็เมตตาให้ข้าพบกับเขาที่ซีเป่ยน้องหญิงต้องนึกไม่ออกแน่ว่าตอนนั้นข้าดีใจแค่ไหนข้าเหมือนคนที่จมน้ำได้รับขอนไม้มาเกาะเซาฉางจึงเอ่ยว่าฉะนั้นตั้งแต่ที่สามีเจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าก็นึกถึงแม่ทัพหัวแล้วหรือ นางตอบว่าเจ้าไม่รู้หรอกว่าการที่รักใครสักคนแต่ร่างกายและจิตใจต้องปฏิบัติผู้อื่นเป็นอย่างไรข้าอยู่บนเตียงไม่มีสักขณะที่จะไม่นึกถึงเขาได้แต่นึกว่าเจียซีหลางเป็นตัวแทนของเขาข้าจึงทนต่อไปได้เซาฉางรีบตอบไปว่าข้าไม่รู้และคำพูดโง่ๆแบบนี้เจ้าก็ไม่ต้องมาพูดกับข้าด้วยลัวจี้ทงตวาดกลับไปว่าเพราะเจ้าไม่มีใจเลยต่างหากเจ้ารู้ไหมตอนเขาอยู่ที่ซีเป่ยมีชีวิตแบบไหนต้องกรำศึกต่อสู้ด้วยชีวิตผู้อื่นหวังให้รอดแต่เขาหวังให้ตายเหตุใดเจ้าจึงโหดร้ายกับเขาถึงเพียงนี้แต่โชคดีที่เขามีข้าข้ารักเขาไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดต่อข้าข้าก็ไม่โทษเขาข้าสามารถยอมรับทั้งความดีและความชั่วของเขาไม่เหมือนผู้หญิงที่มั่นและถอนมั่นตามใจชอบอย่างเจ้าเซาฉางเอ่ยกลับไปว่าหากไม่ใช่เพื่อเฉียนฮองเฮาข้าไม่มีทางมาที่นี่กับเจ้าหรอกแล้วบอกให้หยุดรถแต่ก็ถูกลวดจี้ธงฉุดมือเอาไว้นางต่อว่าเซาฉางว่าหัวปูอีต้องการตัดสัมพันธ์กับข้าเพื่อเจ้าตอนนี้ข้าไม่มีบ้านให้กลับแล้วสตรีทั่วเมืองหลวงเยาะเย้ยข้าแล้วข้าจะปล่อยเจ้าลงจากรถได้อย่างไรเซาฉางพยายามจะดึงมือออกจนทำให้ลัวจี้ธงเห็นรอยกัดที่แขนของนางจึงเอ่ยว่าหมอทั้งกองทัพบอกว่าหัวปูอีไม่ยอมรักษารอยกัดที่แขนเลยมีหนำซ้ำยังใช้ยาที่ทำให้รอยฟันลึกขึ้นไปอีกล้วนเป็นเพราะเจ้าข้าถูกพวกเจ้าสองคนหลอกจนน่าสมเพชแต่เซาชางกลับเถียงว่าเจ้าต่างหากที่หลอกตัวเองแล้วพยายามดิ้นรนแต่รัวจี้ธงก็นำมีดสั้นมาจี้คอของนางบอกว่าข้าเข้าวังก่อนเจ้าฉลาดเรียบร้อยกว่าเจ้าแล้วทำไมฮั่วปู้อีถึงได้มองและรักเจ้าคนเดียวเจ้ามันสมควรตายจริงๆเซาฉางพยายามกล่อมนางเอ่ยว่าต่อให้เจ้าฆ่าข้าก็ไม่ได้เขาไปแต่นางก็ตอบอย่างไม่สนใจ นางบอกว่าเพื่อเขาแล้ว นางกล้าทำทุกอย่างถึงขนาดกล้าฆ่าสามีตนเอง แต่เขาก็ยังไม่รักข้าขอแค่ข้าฆ่าเจ้าซะ เขาก็จะจดจำข้าได้ตลอดแม้จะเกลียดเข้ากระดูกก็เถอะ ตอนนั้นหัวปูอีก็ควบม้าตามมาทันพอดี เขาบอกคนขับรถม้าให้หยุดรถ แต่คนขับกลัวจนกระโดดหนีไป ในรถลั่วจี้ธงกำลังจะใช้มีดจัดการกับเศร้าชาง โดยเศร้าชางเองก็ต่อสู้จนขาดใจ หัวปูอีพยายามหว่านล้อมให้นางหยุดแล้วค่อยๆมาคุยกัน นางก็เอ่ยว่าเมื่อวานข้าขอร้องท่าน แต่ท่านกลับไม่สนใจ งั้นท่านต้องรับปากแต่งงานกับข้าก่อน ข้าถึงจะปล่อยนาง หัวปูอีเห็นว่าตอนนี้รถม้าใกล้หน้าผาแล้ว จึงบอกให้รั่วจี้ธงปล่อยเศร้าชางก่อน แล้วเขาจะรับปากทุกอย่าง แต่ลั่วจี้ธงก็ไม่หลงเชื่อเพราะรู้ดีว่านอกจากเศร้าชางแล้วเขาไม่มีทางแต่งงานกับใคร ตอนนี้นางใช้มือหนึ่งบีบคอเศร้าชาง อีกมือหนึ่งก็ถือมีดเอาไว้ พยายามจะแทงเศร้าชางให้ได้ นางบอกว่านางจะขอตายไปพร้อมกับเศร้าชาง ว่าแล้วก็ยกมีดขึ้น หวังจะซวกแทงลงไป แต่หัวปูอีก็ใช้มือของตนเอง ขวาที่ปลายมีดด้ามนั้นเอาไว้ เขากำไว้แน่น แม้เลือดจะอาบทั่วมือแต่ก็ไม่ยอมปล่อย เขาใช้แรงที่มีรีบดึงมีดสั้นนั้นโยนทิ้งไปเซาชางเห็นได้โอกาสก็ผลักลั่วจี้ธงออกไป หัวปู้อีตัดสินใจกระโดดขึ้นไปบังคับรถม้าให้หันหัวกลับก่อนที่รถม้าจะตกลงไปจากหน้าผา แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว รถม้าได้ถอยหลังตกจากหน้าผา หัวปูอีตัดสินใจกระแทกประตูรถม้า เข้าไปอุ้มเอาเซาชางกระโดดเกาะที่หน้าผาเอาไว้ ส่วนรถม้ากับลั่วจี้ธงนั้นก็ตกลงไปในหน้าผา มือหนึ่งของหัวปู้อีเกาะก้อนหินเอาไว้ ส่วนอีกมือหนึ่งก็ดึงมือของเซาชางเอาไว้ นางบอกให้เขาปล่อยมือจากนางเสีย เพราะด้วยความสามารถของเขา เขาสามารถขึ้นไปได้ แต่หากยังดึงนางไว้ อาจทำให้ต้องตายทั้งคู่ ตอนนั้นก้อนหินที่เขาเกาะไว้ก็ร่วงออก ทั้งสองจึงถลายลงมา เขารีบเกาะหินก้อนใหม่เอาไว้ แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือจากนาง เขาบอกว่าให้เขาตายก่อน เขาถึงจะยอมปล่อยมือ เซาชางจึงใช้มืออีกข้างหนึ่ง พยายามเกาะก้อนหินเอาไว้ นางเอ่ยต่อว่าเขา ต่อให้เขาตายเพื่อนาง นางก็ยังไม่มีทางให้อภัยเขาหรอก เขาตวาดว่าถ้าไม่มีเจ้า ข้าก็ไม่ขออยู่รอดเพียงลำพัง ข้ารู้ข้าทำผิดมากเหลือเกิน ไม่สมควรได้รับการอภัยจากเจ้า แต่ตั้งแต่เรากัดแขนสาบานกัน ข้าก็เห็นเจ้าเป็นภรรยาของข้าแล้ว ดังนั้นเจ้าอยู่ข้าอยู่ เจ้าตายข้าตาย ตอนนั้นเสียงทางด้านบนก็ดังขึ้นว่า นายน้อย ข้ามาแล้ว พวกท่านอดทนไว้ แล้วก็หย่อนเชือกไปให้เซาชางจับ พวกนั้นช่วยกันดึงทั้งสองขึ้นมาได้สำเร็จ เมื่อขึ้นมาได้เซาชางก็ถามถึงแผลของเขา แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ให้หมอทำแผลให้ก็ได้แล้ว และเขาขอเป็นคนส่งนางกลับวัง แต่นางก็ปฏิเสธบอกว่ากลับเองได้ เขาจึงขอร้องให้อาชีไปส่งแทน ให้นั่งรถม้าของเขาไป ส่วนเขาขอตัวก่อน พูดจบก็เดินปีกตัวไปที่ม้าของตน ส่วนเซาชางก็เดินตรงไปทางรถม้าที่อาชีรออยู่ แต่ตอนนั้นเองก็มีม้าเร็วมารายงานว่าฝ่าบาทมีรับสั่งให้ทั้งสองกลับวังเดี๋ยวนี้ เฉียนฮองเฮาไม่ไหวแล้ว ทั้งคู่จึงรีบกลับวังท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย พอไปถึงตำหนักช้างชิว ก็เห็นพวกขันทีและนางกำนันต่างนั่งคุกเข่าอยู่หน้าตำหนัก ทั้งคู่เดินเข้าไปก็เห็นราชวงศ์ทุกคนอยู่กันครบ ฝ่าบาทเฝ้าเฉียนฮองเฮาอยู่ที่แท่นบรรทม ฮองเต้ถามพระนางว่า เซินอัน เจ้ายังมีเรื่องในใจอะไรที่ยังปล่อยวางไม่ได้อีก บอกเรามาเถิดเราจะจัดการให้เอง พระนางเอ่ยว่าชีวิตของนางล้วนอยู่เพื่อคนอื่น ตอนนี้จะให้พูดแทนคนอื่น มันจะมีความหมายอะไร หม่อมฉันอยู่เคียงข้างฝ่าบาทมาหลายสิบปี รู้ว่าในใจฝ่าบาทยังเป็นเด็กหนุ่มคนเดิม ที่ชอบทำไร่นาและเรียนหนังสือ หากไม่ใช่เพราะแผ่นดินวุ่นวาย ฝ่าบาทหวังจะใช้ชีวิตที่ชนบท แล้วแต่งงานกับน้องเย่เหิง ทำงานเมื่อตะวันขึ้น พักผ่อนเมื่อตะวันตกดิน ฝ่าบาทกุมมือนางไว้แน่น เอ่ยว่าชีวิตนี้ของเจ้าเราเป็นคนทำให้เจ้าเสียเวลาพระนางต่อว่าฝ่าบาทไม่ได้ผิดต่อนาง นางเองไม่อาจขัดใจท่านลุงเรื่องการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ ถือว่าเป็นโชคดีในชีวิตนี้ของเฉียนเซินอัน ทั้งฝ่าบาทและน้องอาเหิงได้เสียสละไปหลายอย่างเพื่อความสงบสุขของแผ่นดิน ขอฝ่าบาทอย่าได้คิดว่าแม้น้องเหิงจะดุดันโลดโผนแล้วจะไม่เก็บเอาไปคิดไม่เคยเจ็บปวดถึงใจ หม่อมฉันรู้ว่าน้ำตาที่นางหลั่งลับหลังมี แต่จะมากกว่าหม่อมฉัน ต่อจากนี้ฝ่าบาทต้องดีต่อนางเหมือนตอนที่อยู่ที่ชนบทกับนาง เหมือนหม่อมฉันไม่เคยมาเยือน เย่ฮองเฮาร้องไห้ไปกับสิ่งที่เฉียนฮองเฮาตรัส แล้วก็เดินเข้ามาหานาง เฉียนฮองเฮาจึงขอคุยกับนางหน่อย เย่ฮองเฮาเอ่ยว่า ตราบใดที่นางยังอยู่ สกุลเฉียนจะต้องอยู่รอดปลอดภัย แต่เฉียนฮองเฮาก็เอ่ยว่าใครขอร้องเจ้ากัน มีรัชทายาทอยู่ทั้งคน เขาสุขุมและมีความสามารถ ข้าวางใจมาก ตอนนี้อยากพูดถึงเรามากกว่า ตอนที่ลูกข้าอายุ 19 ถูกลอบฆ่า ข้าไม่เคยสงสัยเจ้า เย่หงเฮาตอบว่าข้ารู้ ปีนั้นลูกข้าเสียในวัย4 เดือนข้าก็ไม่เคยสงสัยท่าน เฉียนฮองเฮาก็เอ่ยว่าข้ารู้เจ้าไม่เคยสงสัยข้าจึงไม่กลัวเสียงคอรหาจากข้างนอกกล้ารับเด็กๆเหล่านี้เอาไว้ทั้งสองบอกกันต่างก็คิดว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆหากเป็นพี่น้องในครอบครัวแบบคนอื่นก็คงดีไม่น้อยแล้วเฉียนฮองเฮาก็ให้เด็กๆเข้ามาเย่ฮองเฮาจึงสั่งให้ทุกคนเข้ามาที่ฉากหลังกั้นนี้ฝ่าบาทพยุงฮองเฮาให้ลุกนั่งโดยพระองค์คอยประคองเอาไว้พระนางขอฝ่าบาทว่าร่างของหม่อมฉันนางย่อมต้องฝังไว้ในสุสานหลวงอยู่แล้วแต่อยากขอให้ตัดผมนางสักช่อเผาเป็นเถ้านำไปไว้บนเขาที่ข้าติดตามท่านพ่อปีกวิเวกในวัยเด็กได้หรือไม่ฝ่าบาทก็รับปากทันทีแล้วนางก็สั่งเสียอดีตรัชทายาทและองค์หญิงห้าว่าลูกเอ๋ยเจ้าอย่าได้อ่อนแออยู่ร่ำไปคนเราต้องใช้ชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้างและให้ดูแลแม่เฒ่าจ๋ายจนแก่เฒ่า อดีตรัชทายาทรับคำและบอกให้พระนางแข็งใจเอาไว้เขาจะเลี้ยงดูนางในยามชราเหมือนกันองค์หญิงห้าก็ร่ำไห้บอกว่านางผิดไปแล้วนางยินดีให้อายุขัยของนางมาแลกกับเสด็จแม่พระนางบอกว่านางไม่มีวันข้างหน้าแล้วหากกตัญญูก็จงอยู่ต่อไปให้ดีๆอย่าทำตัวตกต่ำแล้วพระนางก็เรียกหาจือเฉิงเอ่ยว่านางรู้มาตลอดเวลาว่าเขาเองก็ปวดใจเหลือเกินเจ้าไม่ได้ติดค้างข้าข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกผิดตลอดเวลาไว้ข้าไปแล้วก็ให้เรื่องในอดีตสลายไปตามลมเถอะเจ้าเองก็ปล่อยตัวเองไปเสียเถอะแล้วพระนางก็เรียกเศร้าชางให้เข้ามาบอกว่าพระนางเป็นภาระให้เจ้าถึง5 ปีแต่เศร้าชางก็เอ่ยว่านางยินดีอยู่รับใช้อีก5 ปี10 ปีเลยแต่ฮองเฮาก็เอ่ยว่าคนเรามีเวลา5 ปี10 ปีได้กี่หนเชียวเจ้าได้พลาดหลายๆสิ่งไปเพื่อข้าข้าหวังว่าในอนาคตเจ้าจะใช้ชีวิตเพื่อตนเองข้าไม่อยากให้เจ้าใช้ชีวิตที่เหลืออย่างไร้ค่าเหมือนข้าในฐานะแม่ข้าอยากให้เจ้าสองคนสานความสัมพันธ์เก่าแต่ในฐานะผู้ใหญ่ข้ารู้ว่าสัมพันธ์สมรสเป็นสิ่งที่ฝืนกันไม่ได้ข้าแค่อยากเกลี้ยกล่อมพวกเจ้าให้ทำตามใจเห็นค่าในสิ่งที่มีอย่าได้เสียใจภายหลังนางหวังว่าในชาติหน้าจะได้เกิดในยุคที่สงบร่มเย็นจะได้ไม่ต้องระหกระเหินหวังว่าชาติหน้าพ่อแม่นางจะแข็งแรงอายุยืนข้าจะได้ไม่ต้องกังวลเพศภัยหวังว่าชาติหน้าจะใช้ความเยาว์เป็นบทกวีขับขานรำนำในป่าเขา ท่านพี่เซินอันได้แต่งงานกับท่านชาตินี้โชคดีนักหวังว่าชาติหน้าท่านและข้าอย่าได้พบกันอีกเลยพูดจบพระนางก็สิ้นลมทันทีทำให้ทุกคนเสียใจเป็นอย่างมากหลังจากออกมาจากตำหนักเซาชางเดินตากฝนลำพังอย่างเสียใจจนร่างกายนางทนไม่ได้ล้มลงไปกลางสายฝนหัวปูอีที่ผ่านมาเห็นก็รีบอุ้มนางกลับไปที่จวนสกุลเฉิงเซียวหยวนอีและชิงชงรีบพานางไปที่ห้องจากนั้นหยวนอีก็ขอคุยกับหัวปู้อีหน่อยนางและแม่ทัพเฉิงพาเขาไปที่ห้องโถงแล้วถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เขาจึงบอกว่าเฉียนฮองเฮาสิ้นแล้วแต่พวกท่านวางใจได้ข้าแค่ส่งเศร้าชางกลับบ้านแล้วจะไปทันทีไม่อยู่กวนเด็ดขาดว่าแล้วก็จะหันหลังกลับแต่เฉิงสื่อก็เรียกเขาเอาไว้ถามเขาว่าเจ้าเห็นจวนของเขาเป็นสถานที่อะไรกันแน่แล้วเห็นเหนียวเหนียวของข้าเป็นใครคิดจะมาคิดจะไปก็ไปเหมือนกับตอนนั้นที่เจ้ากำลังจะแต่งกับนางแต่เจ้าก็ทิ้งนางไว้ไม่เหลียวแล5 ปีก่อนเจ้าทิ้งเหนียวเหนียวนางเจ็บปวดเจียนตายเจ้าไปดูห้องที่ข้างหลังสิยังมีโลงศพที่ทำค้างไว้ให้นางอยู่เลยหัวปูอีหันมาคุกเข่าเอ่ยขอโทษพวกเขาเขารู้ดีว่าพวกท่านรักใคร่เฉิงเศร้าชางเป็นอย่างยิ่งดังนั้นก็จึงตัดสินใจจะไม่มารบกวนอีกหยวนอีถึงกับถลึงตาใส่ถามเขาว่าเจ้ารู้ไหม5 ปีที่ผ่านมาเหนียวเหนียวผ่านมาได้อย่างไรนางเคยเป็นคนที่ชอบความคึกคักแต่กลับขังตัวไว้ในตำหนักช้างชิวข้าป่วยหนักพี่ชายและพี่หญิงออกเรือนแต่นางก็ไม่ออกมาจากตำหนักช้างชิวแม้แต่ก้าวเดียวสกุลเฉิงเราเสียลูกสาว5 ปีเช่นกันเจ้ารู้ไหมนางทำเช่นนี้เพราะใครเพื่อเจ้านั่นแหละหัวปูอีเมื่อเขาได้ยินดังนั้นก็ก้มลงเอาศีรษะโขกพื้นเอ่ยว่าข้าผิดเองข้าผิดต่อความรักที่เศร้าชางมีให้ข้าข้าทำผิดต่อความเชื่อใจที่สกุลเฉิงมีให้ข้าข้าทำผิดต่อเศร้าชางและต่อสกุลเฉิงสิ่งที่ข้าติดค้างชาตินี้มิอาจชดเชยให้หมดอย่าว่าแต่เศร้าชางไม่อาจให้อภัยข้าเลยแม้แต่ตัวข้าเองก็ไม่ให้อภัยตัวเองข้าฆ่าศัตรูทั้งวันทั้งคืนก็เพื่อหวังว่าจะตายในสนามรบข้ายังไม่ได้ทำให้นางปล่อยวางความแค้นข้ามีสิทธิ์ตายได้ที่ไหนหยวนอีเอ่ยว่าพวกข้าไม่ได้ขอให้เจ้าสำนึกผิดไม่ได้อยากให้เจ้ารู้สึกละอายใจเราสองคนก็ไม่ได้เลี้ยงดูเหนียวเหนียวมาตั้งแต่เด็กมาเสียใจตอนนี้ก็สายเกินไป อนาคตนางจะเดินไปทางแบบไหน อยากแต่งงานกับใครพวกเราก็แล้วแต่นางทั้งนั้น พวกเจ้าคนหนึ่งมีรัก คนหนึ่งทวินหา เสียดายที่สวรรค์กลั่นแกล้ง จะได้สานความสัมพันธ์ต่อหรือไม่ ค่อยๆดูกันต่อไปเถอะ จบแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้วค่ะ เข้มข้นจังเลย น้ำตาจะไหลนะคะ ฉากนี้ ตอนที่ 53 ฮองเฮาเสียนะคะ ท่านพูดเยอะค่ะ ก็หมดแรงไปนะคะ แต่ละชราภาพแล้วก็ป่วยด้วยค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปนะคะ ในตอนที่ 54 นะคะ ของดาราจักรรักลำนำใจค่ะ ช่วงนี้ก็เข้มข้นนะคะ คำว่าเข้มข้นหมายความว่าคือมันจะจบที่ 56 ตอนค่ะ เขาก็ตัดแล้วก็ยัดมาให้พวกเราดูกันไปนะคะ มันเรื่องราวมันก็เลยเข้มข้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 54 นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ